สวัสดีคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ทั้ง หก ประเด็นความพร้อม ดังนี้ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกแปด หมู่สอง ตำบลท่าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นายมงคลบุญชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพหนึ่ง คำขวัญโรงเรียน พัฒนาความรู้ เคียงคู่คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี ปรัชญาโรงเรียน นักเรียนดี ครูมีความสามารถ เน้นคุณภาพ ได้มาตรฐานชาติ เอกลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมเด่น เน้นด้วยกระบวนการทางลูกเสือ มีบุคลากรรวม สิบสาม คน มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย สามสิบสาม คน และระดับประถมศึกษา เก้าสิบ คน ด้านที่หนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาและภูมิคุ้มกัน โรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาทั้งสามขั้นตอน มีแผนเผชิญเหตุ เช่น แผ่นดินไหว วาตภัย อัคคีภัย อุทกภัย มีการป้องกันการเล่นพนันออนไลน์ และการป้องกันสารเสพติด และเน้นย้ำเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า โรงเรียนได้ทำการประเมินความเสี่ยงเพื่อปรับปรุงอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และพื้นที่ทำกิจกรรมการเรียนรู้ รวมถึงระบบไฟฟ้า โดยมีแผนการปรับปรุงบำรุงรักษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนมีการจัดสวัสดิภาพให้กับนักเรียน ออกเยี่ยมบ้าน ดูแลความเป็นอยู่ของนักเรียน ตลอดจนดูแลด้านโภชนาการ น้ำดื่มสะอาด และสุขภาวะอนามัยที่ดีของนักเรียนทุกคน โรงเรียนได้ซ้อมแผนฉุกเฉิน มีกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงสร้างองค์ความรู้ในการรับมือกับภัยให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และได้สร้างเครือข่ายดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และสถานศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่หน่วยงานภายนอก รวมถึงชุมชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับทางโรงเรียน ด้านที่สอง ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรรายวิชาที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและเป็นปัจจุบัน พร้อมมีแผนการพัฒนาการศึกษา กิจกรรมที่ส่งเสริมการศึกษาปฐมวัย เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนที่ดี เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย รวมถึงมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้เรียน และจัดให้มีการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สถานที่สำคัญในชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น และยังมีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย โรงเรียนมีระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นปัจจุบัน คู่มือวัดและประเมินผลการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน จัดทำทะเบียนนักเรียนถูกต้องเป็นปัจจุบัน จัดทำสารสนเทศของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน และสามารถนำมาใช้ได้ทันที มีโครงการหรือกิจกรรมเสริมทักษะการอ่าน เขียน การคิดคำนวณ และมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนได้จัดอบรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ มีการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดพัฒนาความฉลาดรู้ และฝึกทักษะการประเมินความฉลาดรู้ ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า มีแผนการขับเคลื่อนการยกระดับ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ที่สอดคล้องกับ Test Blueprint รวมทั้งนำผลจากการทดสอบไปใช้ในการยกระดับการทดสอบระดับชาติ และทำการสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สวก โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน เพื่อเสริมสร้างนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษบนฐานพหุปัญญา และส่งเสริมศักยภาพนักเรียนในทุกระดับชั้น คุณครูได้มีการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการเล่นดนตรีสากลของนักเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปวัฒนธรรม ปลูกฝังให้นักเรียนรักชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ รวมถึงนำกิจกรรมเหล่านี้สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีให้กับนักเรียน ด้านที่สาม การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือในการดูแลช่วยเหลือเด็กในกลุ่มต่างๆ มีระบบการแนะแนวในโรงเรียนที่ครอบคลุมด้านการศึกษาและด้านอาชีพอย่างมีรูปแบบ มีหลักสูตรกิจกรรมแนะแนว มีการจัดกิจกรรมแนะแนวในโรงเรียน และยังมีการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะการป้องกันภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีให้กับผู้เรียน โรงเรียนได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยการอาชีพพิจิตร เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต และการมีรายได้ระหว่างเรียนให้แก่ผู้เรียน พัฒนาศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็น โดยพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาเรียนรวมตามบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนให้นักเรียนได้ฝึกอ่านภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ ส่งเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมวันสำคัญเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ภาษา ครูเพศวิถีศึกษาผ่านการอบรมในโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ และสถานศึกษากำลังดำเนินงานเพศวิถีศึกษาของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ทำการขับเคลื่อนการยกระดับคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ โรงเรียนทำการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา ห้า ปี ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษา นโยบายของสพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง และมีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษา และดำเนินการสรุปรายงานอย่างเป็นระบบ ด้านที่ห้า ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองให้มีความรู้และสมรรถนะ ครูด้านวิชาการ ด้านภาษาไทย ด้านภาษาอังกฤษ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น เอ ไอ ระบบการเรียนแบบ Metaverse Digital อย่างต่อเนื่อง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีแผนการพัฒนาตนเองรายบุคคล หรือ ไอ ดี Plan Individual Development Plan ทุกคน ด้านที่หก ภาคีเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ โรงเรียนได้จัดให้มีการนิเทศภายในสถานศึกษาครบทุกชั้นเรียน และนำปัญหาที่พบจากการนิเทศ หรือปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ มาสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ที่เป็นรูปธรรม และมีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภายนอก ชุมชน และผู้ปกครอง ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาโรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพหนึ่ง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาณที่นี้ ขอขอบคุณค่ะ